เอาโอเคครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่เพื่อนน้อง ทุกทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาคุยกับ แผน พี ที เอ็น ฉบับย่อ แล้วก็ฉบับร่ำรวยภายใน สิบ เดือน หรือถ้าหากว่าทุกท่านมีความสามารถก็ภายใน สิบ สัปดาห์ ทำยังไงครับ อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ โอเค เริ่มต้นที่แผนของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแผน binary นะครับ เพราะฉะนั้น ช่องทางแห่งรายได้เนี่ย เราจะค่อยๆพูดไปให้ฟัง วันนี้เรามีการลงทุนสูงที่สุดก็คือ Diamond สี่หมื่นสองพัน บาท แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่น หกพันหกร้อย ถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท อยู่ที่เราเลือกสินค้านะครับ เริ่มต้นยังไงครับ วันนี้ หกพันหกร้อย มันก็ยังแพงอยู่เนาะ ถ้าสมมติว่าวันนี้มีน้อยกว่านั้น หน่วยลงทุนน้อยกว่านั้น แล้วสามารถสร้างรายได้ โอเคไหมครับ ถ้าโอเค เรามาดูว่ามีเงินน้อยก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ มีเงินมากก็สามารถสร้างเป็นกอบเป็นกำได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าลงทุนมากผลตอบแทนก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้ามีเงินน้อยก็ต้องอดใจอดเปรี้ยวไว้กินหวานหน่อยนึง เรามาเริ่มกันครับ อันดับที่หนึ่งครับ เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน เริ่มต้นที่ตัวเรานะฮะ สมัครตำแหน่งไหนก็ได้ครับ ตำแหน่ง Member Member ยี่สิบ คะแนน ด้วยเงินทุนเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท กาแฟหนึ่งกล่อง นะครับ หลังจากนั้นเราแนะนำซ้ายขวาครับ เรียกที่เรียกว่าเป็นแผน Binary เพราะฉะนั้นแผน Binary เช่นเดียวกัน ถ้าคนมีเงินน้อย ก็ซื้อกาแฟคนละกล่อง กาแฟหนึ่งกล่องมีคะแนนให้เรา ยี่สิบ คะแนน สิ่งที่เราจะได้ก็คืออันดับแรกเลยครับ หนึ่ง ค่าแนะนำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบห้า เป็น iMoney นะครับ iMoney ผมจะไม่พูดในวันนี้นะครับ เอาเป็นที่มันหลักๆก่อน เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า ปั๊บ หมายความว่าในกาแฟ ยี่สิบ คะแนน เราจะได้กล่องละเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้า
ก็คือ สิบห้า บาท สองกล่องซ้ายขวาก็คือ สามสิบ บาท อันนี้คือค่าแนะนำข้อที่หนึ่ง เราได้แล้วครับ สามสิบ บาท ทีนี้ binary เนี่ย มันจับคู่ซ้ายขวาเห็นไหมครับ มีซ้ายมีขวา ข้อสอง
อร่อยกว่า
เขาเรียกค่าบริหารทีม บริหารทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี นะครับ เมื่อในจำนวนนี้ ยี่สิบ พี วี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี เท่ากับ
สิบบาท
สิบ บาท นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี เท่ากับสิบ
ยี่สิบ
บาท
ยี่สิบคะแนนใช่ไหมห้าสิบยี่สิบคือสิบ
นะ ยี่สิบ พี วี คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มเริ่มต้นจากตรงที่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบ บาท
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเกิดราย
ใช่
พี่มีอะไรบ้าง
ได้ข้อสองคืออีกสิบ
ไม่ไม่คุณถึงว่า
บาท
ใช่ใช่
พี่
รายได้รวม สี่สิบ บาท เห็นไหมครับ อันนี้ง่ายๆ แต่ถ้าสมมติว่าเราสมัครตามตำแหน่ง ผมยกตัวอย่าง ตำแหน่งไดมอนด์ตอนนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน เพราะฉะนั้นลองดูว่าถ้าเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนล่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนซ้าย หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนขวาก็จะจับคู่ให้เรา ค่าแนะนำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรหัสละ
เก้าพันบาท
เก้าพัน บาท
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหมื่นสอง
เก้าพัน สองรหัสใช่ไหมครับ
หมื่นแปด
หมื่นแปด
ค่ะ
เดี๋ยวหมื่นไอเดี๋ยวไอไออะไรนะนี่
หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนตำแหน่ง diamond
หนึ่งหมื่นสองพันต้อง
ตำแหน่งได้มั้งสี่หมื่นสอง
ซ้ายมีขวาถึงจะจับคู่ให้เรา
ลงลงทุนที่ ลง
สี่หมื่นสอง
ลงทุนที่
สี่หมื่นสองพัน บาท
ต้องเขียน
นะลงทุนด้วย สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับเมื่อ
เดี๋ยวนะ
สี่หมื่นสองพัน บาทปั๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี
สองหมื่นสอง
เท่ากับ
หกพันบาท
หกพัน บาท เพราะฉะนั้นถ้าในตำแหน่ง diamond เต็มเห็นไหมครับ เราจะมีรายได้เท่ากับ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พัน บาท
พันบาท
สองหมื่นสี่พัน บาท เพราะฉะนั้นวันนี้อันนี้คือการสร้างรายได้ง่ายๆ อันดับแรกถ้ามีเงินทุนน้อยเห็นไหมครับ กาแฟหนึ่งกล่องซ้ายหนึ่งกล่องขวา เรามีรายได้ทั้งหมด สี่สิบ บาท แต่ถ้าวันนี้คนคิดใหญ่ต้องการทำธุรกิจ เพราะอะไรครับ วันนี้ในตำแหน่ง Member มีรายได้จากการจับคู่วันละไม่เกิน หกร้อย บาทนะครับ รายได้สูงสุดวันละ หกร้อย บาทต่อวัน แต่ถ้าเราไปสมัครเจอทีมงานปิด diamond มาสองรหัสเห็นไหมครับ แทนที่เราจะมีรายได้ หกพัน บาท เราก็จะมีรายได้แค่ หกร้อย บาท สูญเสียไปเท่าไหร่ครับ
เยอะมาก
เยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็ต้องรีบปิด diamond เราก็ต้องรีบ up ตัวเองให้เป็น diamond ก่อน เห็นไหมครับ up ตัวเองให้ขึ้นเป็น diamond เพื่อที่เราจะรับ สองหมื่นสี่พัน
รับผลประโยชน์
แต่ที่นี่ก็ยังโชคดีอย่างนะ แนะนำจ่ายเต็มครับ แนะนำ diamond มา หมื่นสองพัน คะแนนจ่าย เก้าพัน แต่จับคู่แทนที่เราจะได้ หกพัน เราได้แค่ หกร้อย บาท โอเคไหมครับ เพราะมันเงื่อนไขว่าในแต่ละตำแหน่งให้สูงสุดไม่เกินเท่าไหร่นะ โอเค อันนี้คือการสร้างเงินง่ายๆ ทีนี้วันนี้เราต้องการหลักสูตรที่เร่งรัด อันนี้มีรายได้แค่สองข้อ เราต้องการข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพูดถึงว่าการแนะนำตรง แนะนำตรง
เอาแค่เริ่มต้นก่อน
นะ แนะนำตรงนะ แนะนำตรงหมายถึงว่าเมื่อวันนี้ตัวเราหนึ่งกับสองเป็นคนที่เราแนะนำโดยตรง ในผังการแนะนำมันก็จะออกมาเป็นรูปนี้ครับ ตัวเรานะครับ สิ่งที่เราแนะนำมาปั๊บมันก็จะกลายเป็นชั้นที่หนึ่ง ลูกคนที่หนึ่งและลูกคนที่สอง
อืม
ก็จะเกิดเป็นโครงสร้างใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราหาคนมาได้สมมุติเราหาคนได้อีก คนที่สามถามว่า binary เราจะไปต่อตรงไหนครับ เราก็ต้องต่อส่วนท้ายลงไปเห็นไหมคนที่สาม
ซ้ายสุดขวาสุด
อ่าคนที่สาม
อันนี้ต้อง
คนที่สี่เราก็ต่อลงมาครับ คนที่สี่แต่ในผัง binary เป็นอย่างนี้ แต่ในผังแนะนำปั๊บมันก็จะกลายเป็นคนที่สามและคนที่สี่ถือว่าเป็นชั้นลูก
อืม
ถือว่าเป็นชั้นลูก มันก็จะเข้ามาอยู่เป็นชั้นที่หนึ่ง
มันมันจะเรียงใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไออันนี้
binary
ก็ต่อไปซ้ายขวา มันมีแค่ซ้ายขวา binary คือซ้ายขวา
อืม
binary bi คือสอง
อ่า
binary ก็คือต้องมีสองข้างเขาถึงจะจับคู่ให้เรา
เอา สมมติ
แต่ถ้า แต่ถ้าวันนี้มี binary ข้างเดียว เราก็ไม่มีคะแนน มีแต่ค่าแนะนำค่าจับคู่มันจะไม่มีรายได้ ถูกไหมครับ
ไปแค่
แต่มีจะมีค่าแนะนำ
สมมุติเนาะเริ่มจะเริ่มต้นจากสองสิว่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเอาวันหนึ่งถ้าเกิดหาได้
ก็ต่อซ้ายขวา
คือต้องต่อลงอย่างเดียว
ต่อลงอย่างเดียว
จะมาเรียงหน้า
เรียงหน้านี่มันผังมันจะทำอีกผังหนึ่งให้
มันจะอัตโนมัติพี่
อ๋อ
มันจะมีผังหนึ่งเก็บไปให้เรา
มันจะเป็นอีก
ก็เป็นแผงผังแนะนำนะเป็นผังแนะนำ
อ๋อคือ ไอเรียงลงมาแต่จะเป็นแผนอีกต่างหาก
อันนี้เป็นผัง binary ใช่ ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังไงว่า
มันมีสองผังพี่สองผัง
ถ้าเราแนะนำสามกับสี่มา เราต่อลงไปข้างล่างเห็นไหม ต่อซ้ายต่อขวา
อ่า
เราก็มีรายได้จากการจับคู่จากการแนะนำ
ค่ะ
แต่ในผังการแนะนำก็จะมาอยู่ในชั้นที่หนึ่งของเรา ชั้นที่หนึ่งเห็นไหม ขีดเส้นเลยก็ได้ชั้นที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อคือนี่อันเรียงลงมาข้างล่างก็จริงเนาะ
ใช่
แต่แต่ก็
เวลาผังแนะนำมันจะขึ้นไปติดตัวเรา
พอ พอครบสี่ใช่ปะ
ใช่ กี่คนก็แล้วแต่ สมมติว่าเราแนะนำอีก อ้าว คนที่ห้า
อ่า
คนที่หก อันนี้คือผังไบนารี่
จ้ะ
แล้วผังแนะนำล่ะ ห้าหกก็จะต่อมานี่อีก ห้าหก
คือ จะยกจากนี้ไปอีกแผงหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ และนี่ก็คือผังไบนารี่ อันนี้ผังแนะนำ ผังแนะนำ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทำความเข้าใจว่า ถ้าผังไบนารี่มันมีซ้ายกับขวาเท่านั้น นะฮะ
จ้ะ
ผังแนะนำคุณจะแนะนำกี่คนก็ได้ สิบคน ยี่สิบคนก็ได้เรื่องของคุณ
อ่า
ยิ่งแนะนำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่เราจะดูแลไม่ไหว เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนของเรา แล้วก็ทุกคนจะได้ทำงานง่ายขึ้น โอ้โหพี่พุทธเก่งหาทีม ยี่สิบ คนได้ แต่ผมหาไม่เก่งผมหาแค่ได้สี่คนทำไง อ่ะสมมุติว่า คนที่หนึ่งเนี่ยสามารถหาสมาชิกได้แค่สี่คน นะหาสมาชิกได้สี่คน เพราะฉะนั้นคนที่หนึ่งเวลาลูกค้าเข้ามาต่อต่อไง ฝั่งนี้พี่พุทธหาไปแล้วถูกไหม เมื่อพี่พุทธหาไปแล้ว มันก็กลายเป็นฝั่งแข็งแล้ว ตรงนี้เขาเรียกฝั่งแข็ง
จ้ะ
วันวันนี้เราทำไงครับ ขออนุญาตตรงนี้นะ ได้คนมาใหม่ปั๊บส่งผลทำยังไงครับ เราก็มาต่อฝั่งอ่อนนะ คนที่ สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง เห็นไหม ต่อมาอีก สองจุดสอง เราแนะนำคนมาได้อีกต่อไง ก็ต่อฝั่งอ่อนอีกเพื่อที่จะให้เรามีรายได้ สองจุดสอง ใช่ไหม เราได้มาอีก สองจุดสาม ต่อตรงไหนดีล่ะ ตอนนี้มันเท่ากันแล้วเห็นไหม เราก็มาต่อตรงนี้ได้เป็น สองจุดสาม อีกคนหนึ่งได้มาอีกเป็นไงทำไง ลงตรงไหนดี เราก็มาต่อฝั่งอ่อนเพื่อที่จะเรามีรายได้เพิ่มขึ้นก็คือต่อ สองจุดสี่ ก็ทำให้คนที่หนึ่งเนี่ยเรามีรายได้เพิ่มขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วผังแนะนำเราก็เต็มเหมือนกับ ตัวเราเลยเหมือนกันเลย ก๊อปปี้กันมาเลย
คะแนนนี่
อือฮึ
มันจะขึ้นแบบคนคนข้างล่างขึ้นขึ้นสองขึ้นสาม
ขึ้นไปหมดเลย คะแนนนี้สมมติว่าเขาซื้อหนึ่งไดมอนด์ พันสองร้อย คะแนน อ้าวพี่
ได้ทุกคน
ดูตรงนี้นะ
อ่าได้ทุกคนไหม
เท่ากับว่าเรามีคะแนนของเราเนี่ยอยู่ข้างบนเลย พันสองร้อย คะแนนข้างซ้ายใช่ไหม
รีโมทตัวไหนคะ
ถูกไหม เออ
ตัวไหนคะคะ
รีโมทแอร์ เพราะฉะนั้นคนที่ห้าเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้าของใครก็ไม่รู้ เขาก็จะมีคะแนนสะสม หนึ่งพันสองร้อย คะแนนเหมือนกับเรา คนนี้ เขาก็จะมี หนึ่งพันสองร้อย คะแนนเหมือนกับเรา เห็นไหม ทุกคนมีคะแนนสะสม หนึ่งพันสองร้อย คะแนนเหมือนกับเราเลย เป๊ะเลย แต่เมื่อมาลงตรงนี้ diamond ปั๊บ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนปั๊บ มันก็จับคู่ให้เราเห็นไหมปึ้ง คะแนนทั้งหมดมันก็กลายเป็นศูนย์เฉพาะของเรานะ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ แต่คะแนนของคนนี้ก็ยังไม่มีจับคู่เขาก็ยังมี พันสอง พันสอง รอไว้ ฝั่งนี้ก็จะมี พันสอง พันสอง รอไว้ จนกว่าคนนี้เขาจะเริ่มหาคนปุ๊บ มาอีก พันสอง ตรงนี้ก็จะจับคู่ให้คนนี้ คนนี้ก็รับเงินไป หก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกร้อย คะแนนคนนี้เกิดขึ้นใหม่ มันก็กลายเป็นสะสมให้เราใหม่อีก พันสองร้อย คะแนน อันนี้คือแผน binary คนที่ล่างที่สุดคะแนนมันจะดันขึ้นไปข้างบน ทุกคนมีคะแนนเหมือนกันหมด อ่ะ ภาคที่หนึ่ง เอาสั้นๆ ง่ายๆ พอทำได้อยู่เนาะ อ่ะ โอเคอันนี้ก็คือส่วนแรกส่วนแรกนะครับ
ก็ จุดเริ่มเริ่มต้น
ส่วนแรกที่เราอยากจะแนะนำว่า
ค่ะ
binary ต้องเข้าใจว่าฝั่งแข็ง ถ้ามีแต่ฝั่งแข็ง มีเจ้าบ่าว ไม่มีเจ้าสาว ไม่มีผลผลิต ไม่มีลูก
อืมเพราะ
ใช่ไหม
ทุกวันนี้พี่ก็ได้จากความ
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจว่า binary คือซ้ายและขวา เห็นไหมครับ คนนี้คนที่หนึ่งเนี่ยเขาทำคะแนนเต็มเลย แต่ถ้าฝั่งนี้ไม่มีคะแนน เราก็ไม่มีรายได้จากการบริหารทีม โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบภาคแรกตอนที่หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องการสร้างโครงสร้าง binary แล้วพบกันในช็อตต่อไปครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ